ชาวราศีกรกฎทุกท่านในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้เรามาดูดวงชะตากันก่อนว่า ราศีของท่านนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างภายในช่วงนี้ ในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้มีดวงดาวต่างๆได้ทำการโคจรโยกย้ายนับตั้งแต่วันที่สองก็จะมีดาว พระศุกร์นั้นเข้าสู่ในราศีเมษทุกสิ่งทุกอย่างย่อมจะมีการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของการงานการเงินอีกเช่นเดียวกันชาวราศีกรกฎก็มีการเปลี่ยนแปลงอีกเช่นเดียวกันในเรื่องของการงานเรามาดูซิว่า ชาวราศีกรกฎนั้นเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศไหน การที่ชาวราศีกรกฎนั้นได้รับการกระทบกระเทือนเนื่องด้วยในช่วงนี้จะมีดวงดาวหลายดวงทำการโคจรโยกย้าย ชาวราศีกรกฎนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศที่ดีสิ่งที่ท่าน จะต้องระวังก็มีในช่วงของเดือนนี้แต่เรามาดูในสิ่งที่ดีๆกันก่อนว่าเป็นอย่างไรในช่วงนี้ในเรื่องของการงานก็ถือว่า ท่านทำงานอะไรก็ให้ท่านระมัดระวังไว้บ้างในช่วงนี้อาจจะมีการสะดุดมีการติดขัดเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงาน งานบางสิ่งบางอย่างเราคิดว่าทำได้แต่อาจจะมีการสะดุดมีการติดขัดทำไม่ได้ก็มีเพราะฉะนั้น ในเรื่องของการงานท่านต้องระวังถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนรวมรวมกันหลายคนอันนี้จะมีการชิงดีชิงเด่นชิงไหวชิงพริบเกิดขึ้นในเรื่องของการทำงานในช่วงนี้งานทุกสิ่งทุกอย่าง บางครั้งเราทำไปแล้วอาจจะไม่ได้ดีอาจจะต้องกลับมาทำอีกก็มีในช่วงนี้ถือว่าการงานยังไม่ค่อยลงตัว งานใหม่ๆอาจจะมีเข้ามาหาท่านก็ถือว่าท่านก็ทำได้แต่ต้องระมัดระวังถ้าหากว่าท่านมีลูกน้องก็ให้ท่านระวังไว้ด้วยการทำงานร่วมกันหลายคนอันนี้อาจจะทำให้ท่าน เสียชื่อเสียเสียงได้ถ้าหากว่าเราเป็นเจ้านายเขาก็ต้องคอยระมัดระวังต้องคอยดูแล กันอย่างใกล้ชิดในช่วงนี้ถือว่าการงานนั้นจะต้องระวังอย่างมาก ถ้าหากว่าเราเป็นลูกน้องก็อาจจะมีเจ้านายมาคอยจ้องหรือว่ามาคอยจับผิดเราอยู่เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้ แต่ต่อไปในช่วงของเดือนมิถุนาในช่วงของกลางเดือนดวงของท่านก็ จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆในช่วงนั้นท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีคนให้เกียรติและมีคนให้ กำลังใจท่านอีกด้วยในช่วงนั้นในเรื่องของการงานก็ถือว่าทำได้ดีท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นบางคนนั้นชอบทำเกี่ยวกับงานรับจ้าง ทั่วไปก็จะมีงานเข้ามาหาท่านมีงานเข้ามาเสริมอีกมากมายในช่วงนั้นถือว่าดวงของท่านเริ่ม จะดีขึ้นเรื่อยๆหยิบจับอะไรก็มักจะเป็นเงินเป็นทองชาวราศีกรกฎถือว่าดวงของท่านนั้นมีความโดดเด่น ในเรื่องของการทำมาหากินอีกเช่นเดียวกันในเรื่องของการงานบางคนนั้นที่เคย ว่างงานอยู่ก็จะมีงานทำอีกในช่วงนี้ ท่านใดที่มีงานอยู่แล้วก็จะมีงานเสริมเข้ามาหาท่านอีกมากมายถือว่าในเรื่องของการงานชาวราศีกรกฎจะไม่เดือดร้อน หยิบจับอะไรทำอะไร <coughs> ในช่วงนั้นก็จะมีคนให้เกียรติและ มีคนให้กำลังใจท่านในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันท่านจะมีเงิน หมุนเวียนเข้ามาท่านอยู่เรื่อยๆ <coughs> ไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไรในช่วงนั้น ก็ถือว่าในเรื่องของการเงินนั้น จะมีเข้ามาหาท่าน อีกมากมายในเรื่องของการเงินการทองถือว่าท่านจะไม่เดือดร้อน <coughs> ท่านยิ่งขยันท่านยิ่งทำงานในช่วงนั้นก็ถือว่าท่านจะมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาเรื่องในเรื่องของโชคลาภก็จะมีโชคดีก็จะมีเข้ามาหาท่าน อีกด้วยในช่วงนั้น ในเรื่องของการเงินการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงชาวราศีกรกฎก็พอจะมีโชคมีลาภอยู่บ้าง ในช่วงของเดือนมิถุนายนในช่วงของกลางกลางเดือนเป็นต้นไปถือว่าดวงของท่านนั้นจะเปลี่ยนจากร้ายให้กลับกลายมาเป็นดีสิ่งไหนที่ไม่เคยมีท่านก็จะมีเกิดขึ้นกับตัวของท่านสิ่งที่เลวร้ายก็จะคลี่คลายหายไปสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆก็จะมีเข้ามาหาท่านบางคนจะได้งานใหม่บางคนอาจจะได้บ้านใหม่ที่อยู่อาศัยใหม่ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นจะดี หยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้ ชาวราศีกรกฎถือว่าในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้เป็นเดือนที่ดีเป็นเดือนที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านทั้งนั้นท่านจะเอ่ยปากอะไรทำอะไรก็จะมีคนให้เกียรติและมีคนให้กำลังใจ บางคนได้ดิบได้ดีได้เป็นใหญ่เป็นโตทำอะไรมีคนให้การสรรเสริญและมีคนยกย่องท่านอยู่ด้วยในเรื่องของการงานก็ถือว่าในช่วงของเดือนมิถุนาเป็นงานที่ดีๆทั้งนั้นเป็นงานใหม่ๆถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนรวมก็จะมีคนให้เกียรติและมีคนให้กำลังใจ ท่านอีกมากมายก็ถือว่าดวงของท่านนั้นมาดีแล้ว บางท่านนั้นได้ทำงานรับราชการก็จะมีบริวารมีลูกน้องและจะมีเจ้านายให้การสนับสนุนท่านอยู่เรื่อยๆแต่ถ้าหากท่านทำงานเกี่ยวกับบริษัทหรือว่า ห้างร้านต่างๆอันนี้ก็ถือว่าดีท่านจะมีคนให้เกียรติและมีคนให้ความเคารพในเรื่องของการทำงานของท่านบางคนนั้นมีเพื่อนฝูง มีลูกน้องอีกมากมายในช่วงของเดือนมิถุนายนก็ถือว่าชาวราศีกรกฎนั้นจะไม่ยุ่งยาก เกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเงินอีกเช่นเดียวกันก็จะมีมาครบบริบูรณ์ท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยอยากได้อะไรในช่วงของเดือนมิถุนาก็จะได้ ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎนั้นจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีหยิบจับอะไรมักจะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภบางคนก็ได้ดิบได้ดีได้เป็นเศรษฐีมีเงินมีทอง หยิบจับใช้สอยอยู่ก็ไม่มีการขาดมือในช่วงนี้การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ถือว่าดีก็ยังมีอยู่บ้างพอเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภได้บางคนได้รับทรัพย์จับเงินก้อน หรือบางคนก็ได้รับทรัพย์จับเงินหมื่นเงินแสนโชคลาภจะมีโชคดีจะมีเข้ามาหาชาวราศีกรกฎในช่วงของปลายเดือนมิถุนายนนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นเหมาะกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือท่านจะลงทุนอะไร ในช่วงของปลายเดือนนี้ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นไม่ว่าท่านจะลงทุนในด้านของการค้าขายหรือว่า ท่านจะลงทุนอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้จะมีความรุ่งโรจน์มีความสดใสทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอีกเช่นเดียวกันแต่ต่อไปในช่วงของปลายเดือนมิถุนาอันนี้ท่านระวังไว้บ้าง เนื่องด้วยในช่วงนั้นจะมีดวงดาวต่างๆมีการโคจรโยกย้ายสับเปลี่ยนกันอีกเช่นเดียวกันในช่วงของ วันที่สิบห้าที่จะมีดาวพระอาทิตย์นั้นเข้าสู่ราศีเมถุน อันนี้ชาวราศีกรกฎต้องระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานอาจจะมีการพักงานย้ายงานอันนี้ท่านระวังไว้หรืออาจจะมีการเปลี่ยนงาน หรือบางคนก็ไปหางานใหม่ๆทำในช่วงของวันที่สิบห้าของเดือนมิถุนายนซึ่งมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีเมถุนอันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างจะทำให้ชาวราศีกรกฎนั้นต้องระมัดระวังไว้บ้างจะเป็นการดีการเจ็บป่วย อาจจะมีเกิดขึ้นโดยที่เรียกว่าท่านไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นไปได้จะไปเหนือไปใต้ไปทางไหนในช่วงนี้ท่านระมัดระวังอาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นอย่างกระทันหันหรืออาจจะเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวให้ท่านระมัดระวังเขาไว้ท่านใดที่เกิดอยู่ในวัน ท่านใดที่เกิดอยู่ใน ในราศีกรกฎในช่วงของเดือนมิถุนาในช่วงนี้ต้องระมัดระวังในช่วงของ เดือนที่มีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีเมถุนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นต้องระวังไว้บ้างทรัพย์สินเงินทองสิ่งของมีค่าอันนี้ก็ให้ท่านระวังไว้คนใกล้ชิดติดกันอย่าไปไว้ใจในช่วงนี้แต่ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ ยี่สิบสาม ของเดือนมิถุนาอันนี้ถือว่าดวงของเราจะดีอย่างมากๆชาวราศีกรกฎจะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อนจะมีโชคมีลาภเข้ามาเกยในช่วงของวันที่ ยี่สิบสาม ที่ดาวพระพุธย้ายมาจากเมถุนนั้น จะมาอยู่ในราศีกรกฎซึ่งเป็นราศีของเราจะทำให้ตัวของเรานั้นมีแสงสว่างและจะมีพลังงานที่ดีอยากทำอะไรก็จะได้ในช่วงนี้ทำอะไรก็จะมีผลดีมีความสำเร็จเกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่าง ชาวราศีกรกฎจะถือว่าดวงของท่านนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆหยิบจับอะไรทำอะไรในช่วงนี้ให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยไม่ว่าจะเป็นการลงทุนอย่าง ที่เรียกว่ามากมายหรือว่าลงทุนอย่างมหาศาลก็เป็นไปได้ท่านรีบลงทุนได้ ในช่วงที่ดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีของเรานั่นก็คือราศีกรกฎ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะนำสิ่งดีๆเข้ามาหาท่าน ชาวราศีกรกฎในช่วงนี้ทุกสิ่งทุกอย่างจะโอเคจะมีความพร้อม ในเรื่องของคนรักคนใคร่ก็ดีเอาอกเอาใจช่วยในเรื่องของการทำงานให้ความคิดเห็นเกิดขึ้นกับตัวของท่านในช่วงนี้โชคลาภก็จะมีเข้ามาท่านท่านอยากจะลองเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ถือว่าได้ในช่วงนี้ท่านจะได้โชคได้ลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อน ชาวราศีกรกฎในช่วงของเดือนมิถุนานับตั้งแต่ในช่วงของวันที่ ยี่สิบสาม เป็นต้นไปทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะโอเคจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จการลงทุนถ้าหากว่าท่านลงทุนช่วงนี้จะมีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกันการเงินการทองจะมีหมุนเวียนเข้ามาหาท่านท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อน การลงทุนไม่ว่าเข้าหุ้นเข้าส่วนกับใครก็ถือว่าเป็นกำไรที่ดีมาแบ่งปันกันในช่วงของเดือนมิถุนาตอนปลายปลายท่านฟังคลิปของเราแล้วก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้ว เมื่อท่านเห็นดีเห็นงามก็อย่าลืมกดติดตามไว้เรามีคลิปใหม่อีกจะได้มาเสนอท่านได้รับฟังกันอีกต่อไปก็ขอให้ทุกท่านฟังกันแล้ว จงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี